เปิดเครื่องมากลิ่นเครื่องยังใหม่เลยทุกคนคิดดูแล้วกัน ราคาถูกกว่าป้ายแดง 200,000 มีอะไรน่าสนใจ สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแอดมินเพจ Eddy Smart Car ครับวันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทั้ง 2 ตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ผมเคยรีวิวแล้วแหละแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาครับกับเจ้า 2 คันนี้นะซึ่งคันนึงเนี่ยเป็นรถที่ ปีใหม่มากๆเลยนะครับแล้วก็ไมล์น้อยนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้คือ Mitsubishi Triton ตัวสูงกับตัวเตี้ย นะครับตัวเตี้ยจะเป็นปี 2022 ครับรถเพียงแค่ 5-6 เดือนเท่านั้นนะครับ ขายในราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ100,000แล้วก็เจ้าตัวสูงครับ Mitsubishi Triton Plus ปี 2019 ครับคันนี้ราคาคุ้มๆครับผมบอกเลยถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ 200,000 เลยในทีเดียวครับอ่ะทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับทั้ง 2 คันนี้มันมีข้อดีแล้วก็ความคุ้มค่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตไปเริ่มที่ตัวสูงก่อนนะมีตัวสูงผมเคยรีวิวสีขาวไปแล้วเจ้าคันนี้เป็นตัวสีดำนะครับสวยๆเลยคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ 2.4 ไมเวกคลีนดีเซล GLS ครับ คันนี้ได้ในส่วนของล้อแม็กนะดูรอบๆรถก่อนเลยแล้วกันนะครับได้ในส่วนของล้อแม็กไปนะล้อแม็กคันนี้ไม่ใช่ล้อแม็กเดิมนะครับเป็นล้อแม็กแต่งสายลุยเลยนะเอาอกเอาใจสายลุยที่น่าจะชอบนะครับในส่วนของล้อแม็กลายนี้นะครับเมื่อกี้ลืมเปิดในส่วนของไฟหน้าอ่ะจริงๆถ้าผมเปิดสวิตช์เนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่าเปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทหรือว่าต้องเปิดสวิตช์อย่างเดียวไฟจะติดนะครับ โคมไฟหน้ามันเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับโอเคเปิดไฟติดแล้ว นะจริงๆแล้วมันจะเป็นไฟ daylight นะถ้าทุกคนเห็นนะนี่โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะครับสวยๆกันเลยในทีเดียวนะไฟตัดหมอกทุกอย่างมาครบนะครับกระจังหน้าคิ้วโครเมียมตามสไตล์ครับ Mitsubishi หน้าคมๆหล่อๆแน่นอนอยู่แล้วนะเครื่องแรงครับ180กว่าแรงม้าเนี่ยคือพอเพียงพออยู่แล้วล่ะกระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัว นะครับมีบันไดข้างตัวสูงแน่นอนกระบะมันต้องมีบันไดข้างนะครับได้ล้อแม็กแต่งไปก็ถือว่าเข้าทรงนะเพราะว่า ด้วยส่วนในของตัวที่รถเนี่ยมันเป็นตัวทรงสูงอยู่แล้วได้ล้อแม็กสายลุยไปก็น่าจะชอบอกชอบใจนะครับแต่ด้านหลังก็แน่นอนครับสปอยเลอร์นิดหน่อยนะครับตามสไตล์แล้วก็มือจับอะไรเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ เครื่องคลีนดีเซลนะตัวนี้มีกล้องมองหลังแล้วนะครับนี่มีจอมีกล้องมองหลังนะครับ สวยงามเข้าทรงสวยๆครับ สีดำเงาๆนะผมจะมีสีขาวกับสีดำครับในส่วนของความคุ้มค่าต้องพูดว่า เจ้าตัวนี้นะราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ 200,000 เลยในทีเดียวครับราคาป้ายแดงนี่อยู่ที่ 729,000 บาท นะครับตามใบบัวชัวปี 2019 นะครับคันนี้ผมขายได้อยู่ 529,000 บาทครับ ราคาถูกกว่าป้ายแดง 200,000 มีอะไรน่าสนใจดูรอบๆรถไปแล้วเรียบร้อยครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับราคาแน่นอนถูกกว่ากัน 200,000 แต่สภาพคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลครับลูกค้านี่ครับ บางที่บอกใหม่ เลขไมล์น้อย 60,000 กว่ากิโลน้องๆป้ายแดงของผมเนี่ยนะไมล์ 40,000 กว่ากิโล คือก็น้องๆป้ายแดงเหมือนกันครับนะก็ไม่เปรียบเทียบอะไรมากมายเนาะพวงมาลัย multifunction นะครับยังไม่มี cruise control อ่ะเจ้าคันนี้ยังไม่มี cruise control ครับถ้าตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัว cruise control นะเข้ามาดูข้างในสักเล็กน้อยครับโอเค ข้างในนะครับออปชันก็ถือว่าไม่น้อยหน้าในส่วนของตัวท็อปสักเท่าไหร่ครับนอกจาก cruise control กับปุ่มสตาร์ทที่ไม่มีนะตอนนี้มี cruise มี multifunction หนึ่งข้างนะครับเอาไว้ควบคุมในส่วนของเครื่องเล่นตรงนี้ มันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แสงมันส่องพอดีนะครับในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยก็จะมีวิทยุ CD MP3 นะครับมี CD นี่ ยังสามารถใส่แผ่นยังมีช่องเสียบแผ่น CD อยู่ได้นะใส่แผ่น CD ไม่ได้เสียบสิ นะครับก็ค่อนข้างคลาสสิกนิดนึงทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีใครเขายังใช้แผ่น CD อยู่ไหม นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะมีกล้องมองหลังนะครับเดี๋ยวต้องสตาร์ทรถก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าไม่สตาร์ทรถเนี่ยมันไม่เห็นกล้องมองหลังนะครับนี่ นะเป็นเครื่องเล่นเดิมของโรงงานเขานะครับบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เนี่ยมีโลโก้ไหมมันมองเห็นไม่ชัดน่าเสียดาย แสงมันส่องนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีช่องเสียบ USB นะครับอยู่ทางด้านล่างมีช่องเสียบ HDMI อยู่ทางด้านล่างนะครับตรงนี้เนาะโอเค กล้องมองหลังครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มุมมองดีนะ จออาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่ากล้องมองหลังเดิมจากโรงงานก็ถือว่าเป็น กล้องที่ค่อนข้างชัดแล้วก็กะระยะได้ค่อนข้างแม่นยำอยู่แล้ว นะครับอ่ะดูในส่วนของอื่นๆต่อไปนะครับตัวพวงมาลัยหุ้มหนังค่อนข้างที่จะ จับกระชับนะมีต้องบอกว่า ฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็วัสดุเป็นหุ้มหนังนะครับเป็น PVC กึ่งกำยางๆหุ้มหนังหน่อยก็กระชับดีไซน์พวงมาลัยสวยอยู่แล้วล่ะ นะคล้ายๆกับต้องบอกว่าเหมือนเลยแล้วกันกับตัว Pajero นะครับตัวแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะ ก็ปรับนะครับหน้าปัดชัดเจนนะครับทางด้านล่างก็จะมีพอร์ตเสียบไฟให้1พอร์ตตรงนี้นะครับมีช่องเสียบ USB แล้วก็ HDMI อย่างที่ให้ดูไป นะครับตรงกลางก็มีในส่วนของแก้วพักแขนตรงกลางตรงนี้เป็นหนังนะ เป็นหนังนวมๆหนังๆนะครับตรงนี้พักแขนตรงกลางก็มีช่องเก็บของนะไม่มีที่มีที่เสียบไฟ อยู่ตรงนี้เอาลึกหน่อยนะครับอาจจะ เกือบมองไม่เห็นเมื่อกี้นี้ นะมีช่องเสียบไฟอยู่ตรงนี้อีก1พอร์ตนะครับ มีรูเสียบไฟชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอเค12โวลต์นะครับหาอะแดปเตอร์มาแปลงเอานะครับในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้า ตามสไตล์เลยอย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะเบาะผ้าตรงนี้ก็จะคลาสสิกหน่อยแล้วกัน ดีไซน์ของเบาะค่อนข้างโบราณนะครับพูดกันตรงๆในส่วนของเบาะ นะแต่ก็ ต้องบอกว่าไม่คนไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับเบาะผ้าก็ถือว่า โอเคนะโอเคนะดีไซน์ก็อาจจะเก่าไปหน่อยก็ใช้งานได้ ดีนะครับ มาในส่วนของทางด้านข้างบ้างก็มีอะไรมีกระจกไฟฟ้าปรับข้างแล้วก็พับข้างเป็นไฟฟ้านะครับตรงนี้ อันนี้ความสูงต่ำของไฟเนาะ ตรงนี้ครับไฟทางด้านหน้าสูงต่ำนะครับกระจก ออโต้1บานแน่นอนอยู่แล้ว นะกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับกดทีเดียวขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านหลังกันสักนิดนึงแล้วกัน ห้องโดยสารที่ผมไม่พูดห้องโดยสารเพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วห้องโดยสารของมิตซูนะครับมันไม่ใหญ่ นะ Mitsubishi Triton นะครับเป็นกระบะที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าห้องโดยสารค่อนข้างเล็กไม่ใหญ่เน้นเครื่องแรงครับตัวเล็กสเปคแรงอย่างที่ผมบอกไปก็ต้อง Mitsubishi Triton นี่แหละนะเบาะนะครับใหม่ๆเลยเบิกมาให้ใส่ให้ใหม่ๆเลยนะครับถุงนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยมีในส่วนของพอร์ต เสียบ USB เอาไว้ชาร์จไฟ มีช่องเสียบชาร์จไฟนะครับผมบอกเลยนี่2อันเลยนะ เพียงพอนะเพียงพอต่อความต้องการและ2ช่องเลยตรงนี้ชอบ ตรงนี้ชอบเพราะว่าบางรุ่นนะครับบางรุ่นให้เป็นแอร์หลังบางรุ่นให้เป็นแบบที่วางแก้วน้ำแต่ตัวนี้ให้ช่องเสียบไฟมาเลยนะครับถึง2ช่องก็ถือว่าใครที่นั่งอยู่ในแคปก็ไม่ต้องกลัวแล้วมีที่ชาร์จแบตแล้ว นะครับมีช่องวาง ขวดน้ำนะวางแก้วน้ำไม่ได้ นะครับวางแก้วน้ำไม่ได้คนที่อยู่ทางด้านหลังนี่ไปวางแก้วน้ำข้างหน้านะ ไปวางแก้วน้ำเอาข้างหน้า นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของนี่ตรงนี้ อาจจะวางตรงนี้ก็ได้ นะครับโอเคนี่คือในส่วนของในแคป นะ รถเดิมๆครับคันนี้นะห้องเครื่องเดิมๆเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีครับก็อย่างที่ผมบอกไป 180 กว่าแรงม้าเนี่ยคือ เยอะแล้วล่ะเพียงพอต่อความต้องการแน่นอนครับไม่ขี้เหร่ครับอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ Mitsubishi Triton ตัวเล็กสเปคแรงครับแหมโคมไฟหน้าเขาสวยจริงนะตัวนี้ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับ Mitsubishi Triton อ่ะนี่คือในส่วนของตัวสูงก่อน นะครับตัวสูงที่ขายราคาไม่แพงอย่างที่บอกไปถูกกว่าป้ายแดงไป 200,000 ครับ ราคาป้ายแดงตัวสูงคันนี้รองท็อปนี่ 729,000 บาทครับเราขายเหลืออยู่เพียงแค่ 529,000 บาทออกรถ 1,000 จบเลยครับยังไม่ต้องผ่อนนะผ่อนอีกทีปีหน้านะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอรีวิวนี้นะครับถ้าอยู่ในปี 65 เนี่ยนะไปผ่อนอีกที 66 นะครับโอเคมาดูในส่วนของตัวเตี้ยต่อ นะครับ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยคันนี้ครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าคือใหม่จริงใหม่แท้ครับ น้องๆป้ายแดงไม่รู้คันนี้นะสงสัยเจ้าของเก่าเขาคงจะไม่ชอบแหละแต่ถ้าใครชอบเป็น fanboy ของ Mitsu Triton คุณต้องชอบคันนี้ถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาครับ เจ้าคันนี้ปี 2022 ครับเมื่อเดือนพฤษภานะถ้าผมดูในเล่มไม่ผิดนะครับ รถเพียงแค่ 5 เดือน รถสวยครับตัวเตี้ยนะมันจะมีในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย 2,500 ซีซีครับ ตัวของมันเครื่องมันจะเป็น CC มันจะเยอะกว่าในส่วนของตัวสูงครับแต่ว่าตัวสูงเนี่ยเทอร์โบเขาจะใหญ่กว่า นะครับ คันนี้รถใหม่มากครับใหม่แม้กระทั่งยังจุกลมนี่ยังใหม่เลย เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีแต่ว่ายังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเก่าอยู่นะครับยังไม่เป็นตัวคลีดีเซลเครื่องยนต์ไมเวกแต่แต่ว่าถ้าใครเน้นอยากได้ของใหม่ครับผมบอกเลยคันนี้ใหม่จริงใหม่ทุกหัวน็อตครับดูเลขไมล์กันเลยแล้วกัน เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่นี่ให้ดูเลย 1,000 กว่ากิโล
โทรทัศน์
นะครับ 1,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับไมล์น้อยแท้จริงครับ 1,100 กว่ากิโล ตัวออปชันเนี่ยไม่เยอะอ่ะอาจจะไม่เยอะเท่ากับเจ้าตัวสูงนะครับแต่ว่าได้ในส่วนของความใหม่ครับแลกกันมา ต้องพูดนิดนึงว่าราคาเท่ากันครับ เจ้าคันนี้ผมขายเท่ากับเจ้าตัวสูงเลย 529,000 บาทครับซึ่งเจ้าตัวนี้ราคาป้ายแดงของเขาอยู่ที่ 629,000 บาทครับ นะผมขายอยู่ 529,000 บาทครับถูกกว่าป้ายแดงไป 100,000 แต่คุณจะได้รถใหม่แท้ใหม่จริงครับ book service คู่มือกุญแจสำรองครบครับ คันนี้มาพร้อมกับ book service ที่มีมาให้ครับนี่คือใหม่ๆยังไม่ได้ใช้งานเลยนะ book service นี่คือแบบ รับรถอย่างเดียว เซ็นรับรถอย่างเดียวมี book service มาให้นะครับ นี่แล้วก็กุญแจสำรองพร้อมเลย2ดอก นะครับ พวงมาลัย multifunction 1ข้างนะครับวิทยุ CD MP3 มาเหมือนเดิมนะยังมีช่องใส่ CD อยู่ไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีใครใช้อยู่หรือเปล่า นะครับกระจกก็ ปรับมือธรรมดาไม่ได้มีอะไรแต่ว่าใหม่แม้กระทั่งยันกลิ่นครับคันนี้ใหม่จริงนะมีช่องเสียบ USB 1 พอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี ช่องเสียบไฟตรงนี้ให้1ที่ นะครับเกะก็คือใหญ่ใช้งาน คือใหม่คือคันนี้อย่างที่บอกไปหลายคือเหลือเกิน ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับคันนี้ใหม่จริงๆใหม่จังๆใหม่กว่านี้ก็คือป้ายแดงจริงๆของแท้เลยแหละใหม่ทุกจุดครับเบาะยังใหม่เลยเบาะผ้าสีดำแซมด้วยสีเทานะ เป็นเบาะเหมือนตัวสูงเลย อย่างที่ผมบอกไปข้อติมันก็มีนะคือเบาะมันทรงโบราณไปนิดนึงนะครับแต่ก็ คือ เน้นใช้งานก็ไม่มีอะไรครับใครชอบเบาะผ้านะมันไม่อมความร้อนเนี่ยผมจอดรถตากแดดมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับคือเข้ามาในรถเนี่ยไม่ร้อนเลยนะจับเบาะได้นี่สบายถ้าเป็นเบาะหนังนี่ผมไม่ไหวครับร้อน นะข้างหลังนี่แบบ ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะตัว 2.5 GLX เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของตัวเตี้ยแล้วนะครับมันจะมี2รุ่นมันมี GL กับ GLX นะครับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของตัวเตี้ยละ ใหม่ๆเลยถุงอันนี้เดิมๆเลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นะข้างหลังนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแอร์หลังไม่มีช่องเสียบไฟไม่มีอะไรครับตามสไตล์ของตัวเตี้ยแหละเน้นใช้งานเน้นแต่งสวยแต่งซิ่งครับ ธรรมดาเราไม่ได้แบบเน้นว่าแบบ ใช้งานเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมเน้นสวยเน้นใช้งานเน้นแต่งซิ่งครับแต่ว่าถูกกว่าป้ายแดงไป100,000ได้สภาพรถใหม่ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโคตรคุ้มจัดๆครับ ใหม่ทุกหัวน็อตจริงๆนะ เครื่องยนต์นะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูสักหน่อยนึงเหล็กเลยทุกอย่างใหม่หมดครับนี่แกะแทบไม่ออกเลยนะคือเหนียวเลยอะ ขอบยางเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> หรือแทบไม่ออกอะจุดสปอตรอยอาร์คนี่ครับชัดเจน นะรถใหม่จริงครับคันนี้ เหม็นกลิ่นใหม่อ่ะผมพูดตรงๆเลยโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่มีไฟ daylight ครับ มันไม่มีไฟ daylight แต่ถ้าตัวสูงนี่มันจะเป็นไฟ daylight นะ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาของตัวสูงนะมันไม่ใช่ไฟ daylight มันเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา นะครับอ่ะเปิดห้องเครื่องให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกัน ของใหม่ผมบอกเลยใหม่จริงๆนี่ ดูห้องเครื่องนะสวยสะอาดจริงตัวสูงห้องเครื่องก็สวยสะอาดเหมือนกันนะห้องเครื่องมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมเปรียบเทียบตัวสูงให้ดูด้วยอันนี้เครื่องยนต์ 2,500 นะครับ การวางเครื่องจะประมาณนี้ฝาเครื่องจะประมาณแบบนี้ เดี๋ยวไม่เห็นถึงความต่างต้องเปิดตัวสูงให้ดูด้วย นะอันนี้เครื่องยนต์ 2,500 นะครับนี่น็อตเนิร์ดไม่มีขยับ เปิดเครื่องมากลิ่นเครื่องยังใหม่เลยทุกคนคิดดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวดูบล็อกเครื่องคันนี้หน่อย นะมันต่างกันยังไงครับฝาเครื่องนะเราจะได้เห็นกันตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง ใครชอบความคุ้มครับ ในราคาที่ไม่แพงผมแนะนำตัวสูงแล้วกัน นะข้อดีของตัวสูงก็มีขับขี่ง่ายได้ออปชั่นเยอะกับราคาที่ต้องบอกว่าถูกกว่าป้ายแดงไป 200,000 เนี่ย คุ้มจะจัดครับ โอเค ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะ สตาร์ทรถไว้นานนะครับนี่ เป็นไงฝาเครื่องไม่เหมือนกันนะ เนี่ยฝาเครื่องไม่เหมือนกัน เทอร์โบก็ใหญ่ต่างกันตัวนี้ซีซีเยอะแต่เทอร์โบเล็กกว่า ดูขนาดเทอร์โบก็รู้นะมีเทอร์โบ นะครับนี่ฝาเครื่อง ส่วนเจ้าคันตัวสูงนี่ เครื่องยนต์อาจจะเล็กลงแต่เทอร์โบของชั้นใหญ่ขึ้นครับเทอร์โบนี่ลูกเบ้อเร่อเลยอยู่ใกล้ๆนี่เห็นไหม เห็นเทอร์โบไหมตรงนี้ลูกใหญ่เลยนะครับ นะอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับอ่ะ นี่คือเจ้า2คันนี้ที่เอามารีวิวณวันนี้ครับถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาที่ให้ดูกัน นะใครชอบความใหม่ครับผมแนะนำคันนี้เลย ใหม่จริงๆสีขาวนี่คือใหม่จริงๆครับ รถแค่5เดือน6เดือนนะครับไม่พันกว่ากิโลนะถูกกว่าป้ายแดงไป100,000ครับแล้วออกรถจบพันเดียวครับ ไม่ต้องใช้เงินเพิ่มจ่าย 1,000 ยังไม่ต้องผ่อนครับเจ้าคันนี้ กับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLA ครับตัวท็อปของตัวเตี้ยสวยจัดเดิมจัดคุ้มแน่นอนอย่าคิดเยอะครับสภาพไมล์พันกว่ากิโลนี่ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับส่วนเจ้าคันนี้อ่ะ ปิดด้วยเดี๋ยวจะไม่เห็นถึงความสวย นะครับ เจ้าตัวสูงเนี่ยนะปี 2019 ครับ ได้เป็นตัวรองท็อป ราคาถูกกว่าป้ายแดงไป 200,000 ครับ สีดำเนียนๆเงาๆนะกับ Mitsubishi Triton Plus ยกสูง 2.4 GLS Clean Diesel m y w a y ครับแม่ได้ล้อแม็กไปด้วยสิเจ้าคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะครับ ก็ทักมาได้ครับ ทั้งตัวสูงตัวเตี้ย คุ้มค่าคุ้มราคาทั้งคู่ ตัวสูงถูกกว่าป้ายแดง 200,000 ตัวเตี้ยนะครับ สภาพป้ายแดงจะจัดถูกกว่าป้ายแดงไป100,000ครับ รถ 5 เดือน ราคาหายไป100,000คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Triton ทั้งคู่ครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ ทุกช่องทางเลยที่ผมลงช่องทางการติดต่อไว้นะครับ แล้วก็ใครดูคลิปวิดีโอรีวิวรถเราชอบนะครับ ถ้าดูใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิววิดีโอรถสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอรีวิวรถรอบหน้าครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ